สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคนนอนไม่หลับก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรมปริศนามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง เสียงร้องจากกำแพง EP 4 ชั้นใต้ดินที่ไม่มีอยู่จริง หลังการค้นพบแปลนโบราณของหอพักเลอวาลอง ที่ระบุว่า มีชั้นใต้ดินลับอยู่ใต้ห้อง 3C มาลีน่าและฌอง-ปิแอร์เริ่มเจาะลึกลงไปในข้อมูลของอาคารที่ไม่มีใครสนใจมานานหลายสิบปี พวกเขาค้นพบรายงานของวิศวกรก่อสร้างในปี 1983 ระบุว่าเคยมีช่องเก็บของลับใต้ปีกตะวันตกของอาคาร ซึ่งต่อมาได้ถูกปิดผนึกด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เอกสารระบุเพียงสั้นๆว่า มีเหตุอันตรายที่ไม่สามารถอธิบายได้ ฌอง-ปิแอร์ตัดสินใจติดต่อชายสูงวัยชื่อองรี โรแบร์ ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าคนงานในโครงการปรับปรุงอาคารเมื่อ 40 ปีก่อน เขาใช้เวลาหลายวันกว่าจะยอมพูด องรีเล่าว่า ในระหว่างการบูรณะเมื่อปี 1983 มีคนงานหายตัวไป2 คน ระหว่างเข้าไปในช่องเก็บของลับใต้หอพัก เขาเล่าว่า ตอนนั้นเราได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้ เพราะทุกคนที่เข้าไปจะไม่กลับออกมาเหมือนเดิม มาลีน่าและฌอง-ปิแอร์เริ่มเชื่อว่าเสียงร้องจากผนังที่เธอได้ยินมาตลอด อาจเป็นเสียงจากวิญญาณ หรือผู้เคราะห์ร้ายที่ติดอยู่ในชั้นใต้ดินนั้น พวกเขาจึงวางแผนลอบเข้าไปยังพื้นที่ต้องห้ามในหอพักซึ่งปัจจุบันถูกล็อกและไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คืนวันเสาร์ พวกเขาใช้กุญแจสำรองที่ได้จากเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงในการเปิดทางเข้าเก่า หลังจากปีนผ่านช่องระบายอากาศหลังตึก พวกเขาก็พบประตูเหล็กหนาหนักที่ปิดด้วยโซ่สนิม ฌอง-ปิแอร์ใช้คีมตัดโซ่ และพวกเขาก็เข้าไปในทางเดินแคบๆที่มืดสนิทมีกลิ่นอับเหมือนห้องที่ไม่มีอากาศมานานหลายปี ภายในนั้นพวกเขาพบกับบันไดเก่าๆ ที่พาไปยังห้องใต้ดินจริง ซึ่งไม่ปรากฏอยู่ในแผนผังอาคารปัจจุบัน แม้แต่ในระบบราชการของมหาวิทยาลัยก็ไม่มีบันทึกถึงพื้นที่นี้อีกเลย เมื่อเข้าไปลึกขึ้น พวกเขาพบ ห้องสี่เหลี่ยมที่ผนังถูกบุด้วยแผ่นเหล็ก และมีร่องรอยของกรงขัง ห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีทางออกอื่น และที่กลางห้อง มีกล่องไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่เพียงลำพัง ฌอง-ปิแอร์เปิดกล่องนั้น และพบสิ่งที่เขาไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิต โครงกระดูกหลายชิ้นวางทับกันอย่างไร้ระเบียบ พร้อมกับเสื้อผ้านักศึกษาหญิงหลายชุด แต่ที่น่าสะพรึงที่สุดคือ สมุดบันทึกเล่มหนึ่งซึ่งหน้าแรกเขียนว่า สำหรับเขาผู้ที่ฟังเสียงของเรา เมื่อพวกเขาเริ่มอ่าน พวกเขาพบข้อความจากคนหลายยุคหลายคนบันทึกว่า ถูกขัง ถูกทรมาน ถูกปิดปาก บางหน้าลายมือสั่น บางหน้าเขียนด้วยเลือดแห้ง จู่ๆแสงไฟฉายก็ดับลง เงียบงันชั่วขณะหนึ่ง และแล้วเสียงกระซิบก็แว่วมา อยู่ต่ออีกนิด พวกเธอจะเข้าใจทุกอย่าง ในความมืดสนิทนั้น มาลีน่ารู้สึกเหมือนมือของใครบางคนแตะไหล่เธออย่างช้าๆ เมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง เธอและฌอง-ปิแอร์พบว่าประตูทางออกถูกปิดจากด้านนอก และที่ฝาผนังเหล็กห้องใต้ดิน มีรอยขูดคำว่า 3C ซ้ำๆเป็นพันครั้ง ติดตามตอนต่อไปได้ใน EP หน้าทาง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ